วันนี้อาตมาจึงสอนลูกศิษย์ลูกหานั้น ไม่ให้ยึดมั่นถือมั่น ที่มันเหลือที่มันอยู่นั้นก็มาบอก ผมเป็นคนปวารณา เป็นคนปวารณาจะไปที่ไหน มีประโยชน์ไหม ไปอุบล ไปทำไม ไปเล่น ไม่รับรู้ถ้าไปเล่น ไปพยาบาล ไปพยาบาลหารถหาอะไรให้ ถ้าไปไม่มีประโยชน์แล้ว ก็ไม่รับรู้ ไปเล่นอย่างนี้ไม่รู้ เล่นมันเด็กนะ ก็มันเล่น ผู้ใหญ่มันต้องหยุดเล่นกันแล้ว พระสงฆ์นี่พูดความเป็นจริง นิมนต์ไปไหนเจ้าคะ ไปเล่น เท่านี้ก็เป็นอาบัติแล้ว พระนี้ไม่ใช่พระเล่น ไม่ใช่เณรเล่น ไม่ใช่บวชมาเล่น ถ้าญาติโยมถามว่าหลวงตาไปไหน ไปเล่น นี่ผิดแล้ว มันขนาดอย่างนี้ แต่ว่าทุกวันนี้มันเสื่อมโทรมไป เพราะเอกลาภลาภหนึ่ง ยศหนึ่ง ถ้ามีลาภมียศสรรเสริญก็ชู เกิดขึ้นมาอีก ก็ลืมเนื้อลืมตัวไปเสีย อย่างนี้ ก็ต่างคนก็ต่างแย่งเอกลาภกันเท่านั้นแหละ ไอ้ความเป็นจริงที่เราบวชมาในพุทธศาสนา ไม่จำเป็นจะไปตามของอย่างนั้น ทำให้มันดีๆกว่านั้นดีกว่า ยกตัวอย่างเช่น โบสถ์วัดป่าพงเรานะ ลูกศิษย์หลายคนเลย มาอ้อนวอนให้อาตมาทำเหรียญ บางคนโกรธด้วย ทำใบอนุโมทนาบัตร เซ็นชื่ออาตมาใส่ไปนั่น จะไปหาเงิน อาตมาว่าไม่ได้นะ เลยไม่ยอมให้ทำเหรียญ ถ้ามันมีในหนังสือพิมพ์บางครั้ง มันขโมยกันทำ ไอ้คนที่มาถ่ายรูปไป เอารูปไป ไปทำบล็อก อะไรต่ออะไร อาตมาก็ไม่รู้เรื่อง แต่มันก็ไปไม่ไหวหรอก มันขโมยทำไป อย่างนี้ อาตมาก็ไม่ส่งเสริม อาตมาคิดว่า โบสถ์หลังนี้ คนจะสร้างโบสถ์นั้น จะสร้างเพื่อเอาเหรียญหรือเปล่าก็ไม่รู้ มีเหรียญที่จะสร้างกันดียังไง ไอ้ว่าคนมนุษย์จิตสูงๆนะ มีหรือเปล่าทุกวันนี้ ที่ว่าไม่ต้องการเหรียญ ต้องการบุญจริงนั้นมีหรือเปล่า อาตมาก็ทดลองดูสิ อยากจะดูประชาชน พุทธบริษัทเราทั้งหลายว่า เมืองในเมืองนอกมีไหม ใครว่ายังไงก็ช่างเถอะ อาตมาไม่ฟังเสียง อาตมาจะทำอย่างเนี้ย โบสถ์หลังนี้ จะให้มันเสร็จ ก็ให้มันเสร็จไป มันจะไม่เสร็จ ก็ไม่ให้ มันเสร็จไปเหอะ ทำวันนี้มันก็เสร็จวันนี้ ทำพรุ่งนี้มันก็เสร็จพรุ่งนี้ ถืออย่างนั้น ก็เลยทำกันไป โยมว่ามีงบประมาณเท่าไหร่ไม่รู้ มันเสร็จนั่นนะโยม งบประมาณมัน ก็เลยทำมาเรื่อยๆ มาอย่างเนี้ย ก็ยังมีคนดีหลายคน มีคนดีมาก ที่จะสร้างบุญเพื่อเอาบุญจริงๆนะ มีมาก ตรงเนี้ย ไม่ได้ไปเรี่ยไรใคร ไม่ได้ไปบอกบุญใคร ที่ไหนก็ไม่ได้ไป โบสถ์บางแห่ง อาตมาว่า เมื่อทำช่อฟ้า หรือลูกนิมิตแล้ว ตอนเช้ามา ก็เอาขึ้นรถยนต์วิ่งตลอดวัน ไปเถอะ กี่จังหวัดนะ เอามากลับมา แล้วก็ถือพรุ่งนี้ก็ไปอีก เอาอยู่อย่างนั้นแหละ โบสถ์หลังนั้นนานเสร็จเหมือนกัน มันนานเสร็จ โบสถ์นี้เรียกว่า ไม่มีอะไรมาก ที่ญาติโยมมาถวายไว้ แม้แต่สตางค์หนึ่ง สองสตางค์ก็ตาม แต่ไม่มีไปที่ไหน ตรงนี้รวมในที่นั่นตลอด ทำบุญให้ทาน บุญบ้านอะไรต่างๆ รวมไปตรงโน้น ก็พระไม่เอานี่ ก็ทุ่มเทลงไปในนั้นหมด ฉะนั้นของมันจึงไม่แยกกันนะ มันจึงมารวมเป็นอันเดียวกันหมด ไม่มีอะไรตรงนั้น แต่โดยมาก ก็ที่วัดหนองป่าพงนี้ จะไปวารินอย่างนี้ ก็โยมมีศรัทธาได้เอารถถวายไป ไม่จำเป็นที่จะทำอะไร ไม่จำเป็นที่จะเสียเงิน ก็เพราะพระไม่มีเงิน ลูกศิษย์ลูกหาประชาชนทั้งหลาย กำลังเข้าใจกัน จะไปโน่นไปนี่ก็สะดวก ถึงว่าจะเดินไปตรงไหน ก็เดินไปเถอะ อย่างพระฝรั่งมาอยู่ด้วย ท่านอยากจะไป ท่านก็เดินไปกรุงเทพเถอะ ผมไม่มีค่ารถจะส่งให้ท่านหรอก ท่านก็เดินไป เดินไปเถอะ ปฏิบัติไป แต่ไม่ถึงกรุงเทพหรอก ไปถึงหลายกิโลแล้ว เขานิมนต์ขึ้นรถ ท่านมาจากไหน มาวัดหนองป่าพงนิมนต์ครับ ก็ขึ้นวัดหนองป่าพง เอาสตังค์ถวายใส่ย่ามท่าน ไม่เอา ฉันเอาไม่ได้ ผิด บาป ญาติโยมทั้งหลาย ก็ถ้าจะส่ง ก็ส่งไปวัดหนองป่าพงนู่นดีกว่า อาตมาจึงได้รับปัจจัยมาหลายราย นายสถานีบ้าง นายตำรวจบ้าง ใครๆบ้าง พ่อค้า ประชาชนทั้งหลาย ส่งเช็คมาที่พระฝรั่ง เดินธุดงค์ไป ว่าพระฝรั่งนี่เอาเงิน ท่านก็ว่าให้ส่งมาวัดป่าพงนี้ ให้มันเป็นประโยชน์อย่างนั้น อันนี้ก็อำนาจที่พระไม่ต้องการเอาเงิน ต้องการสร้างคุณงามความดี เห็นโทษมันอย่างนั้น สมัยนี้โยมก็ไม่ค่อยจะรู้กันนะ แต่ว่าเงินมันเหมือนมีดเล่มหนึ่ง ถ้าเราไปใช้ในทางประโยชน์ มันก็เกิดประโยชน์มาก ถ้าไปใช้ในเป็นโทษ มันก็เป็นโทษอย่างมาก อย่างเงินนี้มันดีหรือ มันดี ทั้งเป็นคนใช้ที่ดี มันก็ดี ไม่ใช่ว่ามันไม่ดี ถ้าเรารู้จักประโยชน์ของมัน รู้จักใช้ ทุกวันนี้ นิยมมานี่กันมาก แต่ทำไม่ค่อยถูก บางทีก็เอาแบงค์ไปฉัน ก็ใส่ย่ามพระไปเลย อย่างนั้นถือว่าเป็นบุญแล้ว อันนั้นคือว่าผิดแล้ว มันผิด มันน่าจะให้มันถูก แต่ว่าให้มันผิด มันผิดแล้วโยม มันผิด ยกตัวอย่างง่ายๆนะ โยมกอ กับโยมขอ คนหนึ่งถวายเหล้าไม่โขงกับพระ คนหนึ่งเอาใบแดงๆ ถวายพระ สองคนนี้ ถ้าหากว่าประชาชนเราดูก็จะเห็นว่า โยมกอน่ะมันผิด เอาเหล้าไปถวายพระ โยมขอน่ะมันถูก เอาเงินถวายพระ จะได้เห็นกันอย่างนั้น อย่างน้อย 90% เห็นว่าเหล้าไม่ควรแก่พระ เงินมันควรแก่พระอย่างนั้น อันนี้เรียกว่ามันจะเกิดประโยชน์อยู่ แต่เราไม่รู้จักประโยชน์ในการใช้ มันก็เกิดโทษ มิฉะนั้น ถ้าหากว่ามีของมากๆขึ้นมา มันก็เกิดทิฏฐิมานะ เกิดตัณหาขึ้นมาก แล้วก็เกิดอันตรายกัน ฉะนั้นแต่คนไม่ค่อยพิจารณาอย่างนี้ สมมุติว่าเงินทองมันถึงขนาดนี้ว่า พระกอจะไปซื้อเงาะมาสักพวกหนึ่งซะ ซื้อลำไยมาสักพวงหนึ่งซะ ซื้อด้วยตนเองมาก็เอามาซะ มาฉันเนื้อมัน เอาเมล็ดเหน็บเข้าไปในดินนั่นน่ะ มันเกิดขึ้นมาอีก เป็นต้นลำไยอีก พระองค์นั้นจะไปอยู่ร่มมันก็ไม่ได้ อย่าว่าแต่จะไปกินมันเลย อยู่ร่มลำไยไม่ได้นะโยม ไม่ได้ จะไปซื้อผ้าจีวร ไปซื้อเตียงมาเองอย่างนี้ มันนอนไม่ได้ แต่ว่ามันนอนได้ มันเป็นซะอย่างนั้น แต่อันนี้ไม่รู้ซึ่งในจิตใจมนุษย์ทั้งหลาย ในเวลานี้ มิฉะนั้น มนุษย์เราทั้งหลาย จึงอุปถากพระ ส่งเสริมพระในทางที่ไม่ถูก เห็นว่ามันถูก มันจึงมีความเสียหายเกิดขึ้นมามาก ฉะนั้นจะเรียกว่า เรานับถือพุทธศาสนานี้ เราทำอย่างนั้น เราเข้าใจว่า เราปฏิบัติศาสนาให้เจริญถาวร ความเป็นจริงมันเหยียบย่ำพุทธศาสนา ให้ยับเยินไปนั่นน่ะ แต่ละคนไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจอย่างนั้น ฉะนั้น วันนี้อาตมาพยายามที่สุด พยายามที่สุด ถ้าเป็นวัดป่าพง หรือสาขาวัดป่าพงแล้ว ไม่มีเงินในย่าม ไม่มี เป็นอย่างนั้น ถ้าหากว่าไปเดินทางไปถวายค่ารถ ก็ให้เจ้าของรถไป จะให้เงินปัจจัยท่านล้วนๆนี้ไม่มี มิฉะนั้น ทุกสาขานี่ ที่ออกจากวัดป่าพงนี้ ประมาณราวๆสัก30กว่าสาขานะ ทุกวันนี้ เกือบจะถึง20แล้ว อันนี้ก็ค่อยๆทำมาเรื่อยๆ มาอย่างนั้นน่ะ เป็นมาเรื่อยๆมา ตลอดทุกวันนี้ การสร้างวัดทุกแห่ง ก็จะเป็นไปในระเบียบอันเดียวกันนี้ โดยมากจะต้องเป็นอย่างนี้ มิฉะนั้นวันนี้ จึงแถลงให้ญาติโยมทั้งหลายให้รู้จักซะ ว่าพระวัดหนองป่าพง ทำมาก็ทำมาเรื่อยๆอย่างนี้ มิฉะนั้นแต่พระไม่มีสตังค์ แต่พระมีวินัย มีข้อวัดปฏิบัติ สมัยนี้ข้อวัดปฏิบัติเราเกือบจะหมดกันแล้ว หมดกัน จะหมดกันแล้ว ฉะนั้นญาติโยมทั้งหลาย ที่มาบำเพ็ญบุญกุศลในวันนี้ หรือทุกวันนี้ที่ไหนก็ตาม ให้โยมระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้า ระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้านั้น ระลึกยังไง พระพุทธเจ้าท่านทำยังไง ท่านทำยังไง ท่านสอนยังไง ก็ระลึกถึงคุณท่าน เราก็รู้จักคุณของท่านแล้ว เราก็ปฏิบัติตามธรรมะคำสอนของท่านนั้น ก็เรียกว่า เราปฏิบัติตามธรรมะ เมื่อเราปฏิบัติเข้าไปใกล้ธรรมะ เราก็เข้าใกล้พระพุทธเจ้า เมื่อเราเห็นธรรมะ เราก็เห็นพระพุทธเจ้า เมื่อเราเห็นธรรมะเห็นพระพุทธเจ้าแล้ว เราก็หายสงสัย บาปก็หายสงสัย บุญก็หายสงสัย ปัจจุบันนี้ก็หายสงสัย อดีตก็หายสงสัย อนาคตนั้นก็หายสงสัย ว่าทำดีได้ดีหรือเปล่า ทำบุญได้บุญหรือเปล่า แน่ อย่างนี้รู้